ท่านใดที่จะนำกัณฑ์เทศน์มา ก็ขอเรียนเชิญไปเดินได้เลยช่วงประมาณพระคุณเจ้าฉันเช้าเสร็จนะเราจะอยู่ใน ข้างโรงลิเกชุมชนนั้น
บริวารกฐินก็ตั้งอยู่โน่นนะครับแม้แต่เข็มสักเล่มหนึ่งได้เลยผ้าสักร้อยหนึ่งรองเท้าแตะสักคู่หนึ่งสมัยก่อนที่ผมบวชก็มี อัฐบริขารบริวารกฐินก็มีค้อนมีเลื่อยมีอะไรนะครับสมัยก่อนเขาให้พระไปปฏิสังขรณ์หรือ ทนุบำรุงไอ้เอาบาของเราก็เท่ากับทอดกฐินสามัคคีเช่นกัน กฐินสามัคคีเราไม่ตัด แต่ปีกายก็ได้มาเป็นพระเจดีย์นะขอถามแม่จ๋าขอโทษนะครับยกกันเทศมาเด่นเลยมันงานเทศของเรานั่นไงลูกอย่าลืมมีหกเหลี่ยมนะตู้หกเหลี่ยมสำคัญนะลูกเพียงแต่3 บาท 5 บาท 10 บาทก็เท่ากับได้ร่วมองค์พระกฐินสามัคคี ถึงปีนี้ การที่จะ สำเร็จ ใช่
กลับมาอยู่บ้านแล้ว ฮะ โอ้จับยังไม่ดีเลยทำไง
เดี๋ยววันนี้ ครับก็ดูทางไลน์ของวัดสว่างอารมณ์ ก็มีผู้ศรัทธา องค์พระกฐินสามัคคีและครอบครัวเจ๊อึ่งนะครับกับบริวารของท่านและก็สหายของท่าน ก็ได้หาวงแคนนะครับวงแคน วงแคนสมัยนี้ก็เป็นกลุ่มเหมือนอย่างในวัดก็ไผ่เก้าพัน มาแห่โหมโรงนาองค์พระกฐินสามัคคี ของวัดสว่างอารมณ์ ในวันที่ 15 มีวงแคนแห่องค์พระกฐินลงจากศาลาการเปรียญรอบพระอุโบสถ ก็ประกาศ ทางเจ๊อื่นเขาเห็นว่าจะเงียบเหงาไปวัดใหญ่วัดโต ก็จึงได้นำวงแคนมาช่วยดูทางไลน์นะถ้าไม่ผิด เช้ามืดอ่านไลน์ดูว่าเจ๊อื่นกับพวกหาวงแคนมา เคลื่อนองค์พระกฐินจากศาลาบานประเรียงนะครับดังนั้นใครเป็นเท้าใครก็แต่งตัวมาจากบ้าน ครับผม เลอะ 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 แต่จะยกมาได้สักร้อยนัดมานั้นไม่มี
โรงทานเราจะอยู่ใน ข้างโรงลิเกชุมชนทางนู้น
บริวารกฐินก็ตั้งอยู่โน่นนะครับแม้แต่ผมสักเล่มหนึ่งได้เย็บผ้าสักร้อยหนึ่งเท้าแตะสักคู่หนึ่งสมัยก่อนที่ผมบวชก็มี อัฐบริขารบริวารกฐินก็มีค้อนมีเลื่อยมีอะไรนะครับสมัยก่อนเขาให้พระไปปฏิสังขรณ์หรือ ทนุบำรุงไอ้เอาฝาของไปก็เท่ากับทอดกฐินสามัคคีเช่นกัน กฐินสามัคคีเราไม่ตัด แต่ปีกายก็ได้เอาไปวัดเจดีย์สายนะพอจ๋าแม่จ๋า ไม่ สาธุถ้าอ่านไม่ถูกตรงไหนขออภัยด้วยครับ อะไร นะครับ นี่
แกจุด ทูปเทียนเนี่ยเขานะ
ครับครับ รอแป๊บครับรอแป๊บหนึ่ง
รีบไปไหนล่ะ
รอแป๊บหนึ่ง
แล้วดิ่งอย่ารีบไปไหนแล้วรอแป๊บนึง
ตามน้ำพริกมาแล้วให้เอาเนี่ย ลูกข้าวสารลูกข้าวสาร
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ให้ลูกสลิด ให้ข้าวสาร
ลุงลุงครับลุงลุง แป๊บหนึ่ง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  สวยงามจริงๆ
วัดวัยรุ่นอย่างนี้เนี่ยเร็ว
วัยวยากรวัดหายไปไหนหมดเลยจะเป็นคุณสมใจเอาเองเลยวันนี้เนาะ ครับ กราบนมัสการพระเดชพระคุณพระครูอุทัยธีรธรรมและพระสงฆ์เถระทั้งหมดทุกรูป ต่อไปขออนุญาตเอ่ยนามของท่านจุดธูปเทียนเพื่อบูชาพระพุทธพระรัตนตรัยด้วยความเคารพครับอาจารย์ช่อเหมะสถมสมาคมผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยในราชูปถัมภ์จุดที่โต๊ะหมู่เพื่อบูชาศีลและรัตนศีลห้าเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
ไปนู่นเลย
จับเทียนควักไปนะ